แรนดอม1นาทีมีคำตอบกับ Minerva tarot จามอย่างนี้ใครคิดถึง ช่วงนี้ถ้าจามแล้วไม่ได้เป็นโควิดแปลว่ามีคนคิดถึงแน่ๆเลยล่ะคะ เขาอยากจะคุยกับคุณด้วยแหละ แล้วอาจจะเป็นคนที่เฝ้าฝันรอคอย และอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อคุณเลยทีเดียว เหมือนเขามองคุณเป็นคนในฝันนะคะ แต่ตัวเขาเองอาจจะยังลืมรักเก่าไม่ได้ และยังไม่พร้อมในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ในช่วงเวลาที่เจอกันมันเลยมีอะไรบางอย่างที่มีปัญหาขัดแย้งอยู่ภายในใจเขาทำให้เขาไม่กล้าแสดงออก ไม่กล้าถ่ายทอดอะไรที่มันตรงไปตรงมาเลยได้แต่เอามาคิดถึง คิดแล้วคิดอีกจนคุณจามแทบจะเป็นโควิดกันแล้วนะตอนนี้นะคะ แต่ว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับโควิดหรอกนะ มันเป็นเพราะว่าใครคนนั้นเขาเอาแต่เฝ้าฝันและคิดถึงคุณนั่นเอง และตอนนี้เหมือนเขานะคะกำลังพยายามสงบจิต สงบใจของเขาเองอยู่ และแน่นอนว่าเขาเป็นคนที่คุณเคยเจอกันแล้ว และอาจจะมี something ในการพูดคุยกันมาก่อน หากต้องการรู้ส่วนตัวทักทายมาได้ สวัสดีค่ะ